กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่สุริก้า POOM REVIEW TOYS กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิว shf จากซีรีส์ของ Kamen Rider Zero One กันต่อนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยมันเข้าถึง สาม กล่องนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะรีวิวกล่องที่ สอง ต่อเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผม shf Figuarts นะครับ Kamen Rider Ichigata นะครับผมก็เป็น ตัวจากภาค Movie นะครับเอ่อเรวะ The First Generation นะครับ ก็แน่นอนว่าซื้อตัวนี้มาเนี่ยเหตุผลเดียวเลยก็คือเอามาสู้กับตัวของ เอ่อ Zero Zero One นะครับ ก็มันทำมาเพื่อการนี้เลยนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยว มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวกันครับผม โอเคครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูที่ artwork หน้ากล่องก่อนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้า limited เช่นเดิมนะครับ ก็มาเป็นกล่องทึบนะครับธีมก็เหมือนกับกล่อง Zero One เลยคือเป็นธีมกล่องขาวนะครับ ก็ มาพร้อมกับกล่องน้ำตาลแน่นอนนะครับ แต่ผมแกะแล้วก็ออกไปแล้วนะ ก็โอเค หน้ากล่องนะครับก็จะมีรูปของ Rider Ichigata นะครับ มีสติกเกอร์ Tamashii Nation Quality อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังเขียนเป็นของ Hidden Intelligence อยู่นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าคนที่แปลงร่างเนี่ยก็คือพ่อของ Hiden Aruto นั่นเอง ซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ มา ดูกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ Kamen Rider Ichigata Rockinghopper นะครับ ก็อันนี้เป็น โลโก้ Figuarts นะ แล้วก็นี่อย่างที่เห็นนะครับ มาจากภาค Movie นะครับ Reiwa The First Generation นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้บันไดกับทามาชิเช่นเคยนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นชื่อนะฮะ พร้อมกับตัว artwork ของ Rider นะครับ ด้านล่างประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นชื่อเช่นเคยครับ กล่องก็น่าจะบางพอๆกับตัว Metal Cluster Hopper เลยนะ ก็ด้านบนก็ประมาณนี้ครับ เป็นชื่อนะฮะ ไม่มีอะไร ด้านหลังจะเป็นตัวอย่าง action สวยๆครับของตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า background ก็จะเป็น Hidden Intelligence เหมือนกับตัวของ Zero One เลยนะครับ ก็โอเคครับรายละเอียดของกล่องประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวถาดด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่า มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ตัวนี้ก็แกะออกมานะครับ จะพบกับถาดเก็บตัว figure หนึ่งถาดนะครับ แล้วก็เป็น คู่มือหนึ่งแผ่นเช่นเคยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็คืออย่างที่เห็นเลยคือเนี่ยมีแต่มือนะครับ อาวุธตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็บอกว่ามีตรงไหนต้องระวังบ้างก็คือเข่านะครับ โปรไกคีถอดได้ แล้วก็บอกว่าตัวหัวไหล่เนี่ยดึงออกมาเพื่อเพิ่มจุดขยับได้นะครับ มีมือมาให้สามคู่นะครับ รวมมือกำหมัดที่ติดกับตัว fig นะฮะ ก็ประมาณนี้นี่นะครับ อย่างที่เห็นเลยคือ มีเพียงแค่ตัว figure แล้วก็เป็นตัวมือแค่สองคู่เท่านั้นนะครับ รวมมือที่กำหมัดเนี่ยตรงติดกับตัว figure เนี่ยก็คือสามคู่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ของ Rider Ichigata นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัว figure กันนะฮะ ก็แกะออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวของ Kamen Rider Ichigata Rockinghopper นะครับ ก็ สวยงามเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีไซน์แปลกดีนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเห็นแว็บแรกเนี่ยโห อิจิโกะเลยอะนะฮะคืออิจิโกะแบบยุคใหม่เลยอะอิจิโกะแบบเวอร์ชันเรวะนะผมเออ คือมันมีความกลิ่นอายค่อนข้างเยอะไอตาชมพูเนี่ยออกอารมณ์ให้เหมือนกับ วี หนึ่ง เวอร์ชันแรกเลยอะที่ฉายอะนะผมเออใช่เลยแล้วแบบไอโทนสีของมันก็คือแบบไรเดอร์อิจิโกะชัดๆเลยอะนะผมอ่าแต่ว่าก็เป็น reference เฉยๆนะเพราะว่าคนแปลงร่างก็ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอิจิโกะนะฮะอ่าก็ ประมาณนี้ครับก็โทนสีที่ใช้เนี่ยแปลกมากนะเพราะว่าไรเดอร์เนี่ยไม่ค่อยมีสีนี้สักเท่าไหร่นะเท่าที่ดูแต่ว่าสีในกล้องกับ ของจริงอ่ะจะต่างกันนิดนึงนะคือในกล้องเนี่ยมันดูแบบมันจะดูแบบฟ้าๆแต่ว่า ของจริงอ่ะจะออกฟ้าอมเขียว เอออะไรเงี้ยนะผมประมาณนี้นะครับ มาดูส่วนของใบหน้ากันหน้านี่ก็คือแบบคล้ายๆอิจิโกะนิดนึงนะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ของยุคเรวะเท่านั้นเองนะครับ ก็ตานี่ชมพูใสปิ้งเลยนะฮะแล้วก็เขานี่ก็ต้องระวังเลยนะครับบางมากนะฮะก็ นะบางแล้วก็ยาวอีกต่างหากนะผมอ่า หน้านี่ก็คือเป็นสีโทนแบบฟ้าๆอมเขียวนิดหน่อยนะครับแต่ในกล้องเนี่ยจะดูฟ้าซะเยอะนะครับแต่ของจริงเนี่ยใครได้จับของจริงจะรู้เลยว่ามันออกอมเขียวนิดนึง อ่าด้านหลังก็มีการเหมือนกับรัดนะครับของสายสีเงินนะนี่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยกิมมิคตรงเนี้ย จริงๆภายในเรื่องมันมันสามารถแบบเหมือนมีเอฟเฟกต์เป็นผ้าพันคออะไรเงี้ยได้นะ แต่ว่าตัว figure ไม่มีนะก็เป็นก็น่าเสียดายมาก ก็เป็นสีแดงนะตัดดำนะครับก็สวยดี หน้าอกนี่ก็สวยงามนะครับก็ จะมีความคล้ายกับซีโร่วันนิดนึงนะคือด้วยความที่ว่ามันก็เป็นตั๊กแตนเหมือนกันนะก็จะมีออกคล้ายๆกล่องซีโร่วันแต่ก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการตัดเอ่อสีเงินตรงนี้แล้วก็เป็นสีแดงนะครับแซมๆมานะครับ ช่วงเกาะเงินก็ทำออกมาได้ดีนะนี่แล้วก็มีการทำ รอยยับด้วยนะครับก็สวยงามเลยช่วงเกาะไหล่ก็เป็นสีเงินตัดสีดำนะครับ อ่าแล้วก็แต้มแดงมานะครับตัวนี้หลักๆก็จะสีประมาณหลักๆประมาณสามสี ช่วงแขนอะไรก็ทำออกมาได้ดีนะช่วงเกาะเนี่ยอืมสวยมาก นะครับตรง holder นี่ก็โล่งๆนะไม่ได้มี Progrise Key แต่อย่างใดแล้วก็ตัวนี้ เช่นเดิมครับผมทำการโมติดสติกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือไอ้พวกที่แบบใช้ driver แบบพวกเมสโบจินไลอ่ะไอ้พวกแบบเนี้ยไอ้พวกฟอร์ไลเซอร์คล้ายๆเนี่ยแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันใช่มันใช่มันมันเรียกว่าเอ่อฟอร์ไลเซอร์เหมือนกับพวกเมสโบจินไลหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ไม่ได้เช็คข้อมูลตรงนี้มาแต่ว่า แต่ว่าจะบอกตัวว่าตรงไอ้ไอ้พวก driver แบบเนี้ยแล้วมันเห็น Progrise Key ชัดๆแบบเนี้ยคือควรติดมากเว้ยเพราะว่าแบบไม่งั้นอ่ะมันจะดำหมดเลยนะมันจะไม่ค่อยสวยนะก็อันนี้ก็สั่งได้จากเพจเดิมนะครับพี่โตทอยมอนครับก็ใครอยากได้ก็ไปสั่งกับแกได้นะ แล้วก็เข็มขัดเป็นสีขาวนะครับตัวนี้มาแปลกนะครับตัวอื่นจะเป็นสีเงินอะไรเงี้ย แต่พี่แกนี่มาแปลกเลยมาเป็นสีขาวเลยนะครับก็ นะแปลกดีนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีการทำซิปด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเป็นเหมือนเป็นเหมือนกับรอยยับของชุดนะฮะ อ่าช่วงขาบ้าง ก็ล่ำสวยงามนะครับ ช่วงเกาะอะไรนี่ทำออกมาได้ดี อืมมีการตัด ออกมาได้ค่อนข้างดีและสีเงินก็ลงมาได้สวยนะครับ อ่าช่วงเท้าก็ประมาณนี้ ใต้เท้าก็แบบนี้เลยนะครับ ก็มาครับนี่ก็คือ ด้านหลังนะฮะมาดูด้านหลังบ้างโอ้โหด้านหลังนี่ก็สวยเลยนะฮะ ดูไฮเทคอะดูสวยมากเลยอะนะฮะโอเคหลักๆประมาณนี้นะครับเสียดายนะถ้าโผล่มาในโผล่ในซีรีส์เนี่ยน่าน่าจะมันอะเออนะ โอเค เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันนะครับหัวนะครับ เงยได้ ประมาณนี้ ก้มได้ไม่ได้เยอะมากนะครับติดช่วงเหมือนกับไอ้ตรงเนี้ยเกาะตรงนี้นะผม แล้วก็หมุนได้ก็ ไม่ได้รอบนะมันก็ติดไอ้พวกเกาะตรงคอตรงนี้นะครับอืมแต่ก็ ก็ขยับได้ตามสรีระมนุษย์นะ เกาะแขนนะครับก็หมุนได้นะครับ แล้วก็กางได้นะนี่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับสามารถ ดึงออกมาได้นะครับนี่เพื่อเพิ่มจุดขยับ นี่นะครับอ่า ก็ต้นแขนหมุนได้นะครับ ศอกพับได้แบบสุดๆเลยนะครับมือก็หมุนได้นะฮะ อ่าแล้วก็ช่วง body มั่งช่วง body นี่ก็ ก้มได้ มาข้างหลังได้โอ้โหเยอะเลยเยอะเลยนะ แล้วก็หมุนได้นะครับแล้วก็เสียงเอียดเอียดเอียดเลยนะเป็นเสียงพลาสติกนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็ช่วงขาก็สามารถดึงลงมาได้หนึ่ง step แล้วก็ยกฟึบ ไปข้างหลังกลางนะครับต้นขาก็หมุนได้รอบเลยนะครับเข่างอสุดๆนะครับ ช่วงเท้า หันได้นะครับหักได้หมดเลยหมุนได้ด้วยนะครับ ปลายเท้าก็จิกได้นะครับก็ตัวนี้จุดขยับเนี่ย บอกเลยใครใครที่แบบเน้นจุดขยับนะ ตัวเนี้ยโคตรตอบโจทย์นะครับคือดีไซน์ก็สวยแล้วก็จุดขยับก็ดีนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู part มือกันต่อดีกว่านะครับก็อย่างที่รู้เนอะว่ากล่องนี้ไม่ได้มีอาวุธอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูมือแทนแล้วกันนะมาในส่วนของ part มือนะครับก็จะมีมือมาแบแบบ action อย่างนี้ มือแบแบบ ปล่อยมือสบายๆเนี่ยให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะให้แบบ คนละ act เลยนะอันนี้จะเป็นแบบ แบมือแบบนิ้วชิดกันนะครับอารมณ์แบบทำท่า pose แบบหน้ากล่องอะไรเงี้ยนะฮะ เออ ก็คือท่าแปลงร่างคล้ายๆไรเดอร์อิจิโกะนั่นแหละนะครับก็ นะก็ reference มาเต็มขนาดนี้ก็ก็ต้องมีมือมาด้วยนะฮะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นมือแบบแบแบบกำลังจะง้างต่อยอะไรเงี้ยเออ ก็สวยงามนะครับก็มีแค่นี้แหละของแถมมีแค่นี้ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูสักครู่แล้วกันนะฮะก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ดึงออกมาเป็นบอลจอยเช่นเดิมครับ ก็เอาอันใหม่เนี่ยใส่เข้าไป อ่าประมาณนี้ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับ ตัวไรเดอร์อิจิกะตะเออโปรไกคีถอดได้นะ เดี๋ยวนะให้ดูอะไรลืมถอดให้ดู ก็ นี่นะ รายละเอียด ติดได้นะแต่ว่านี้เดี๋ยวต้องไปแต้มสีดำนิดนึง อ่า นี่นะ เดี๋ยวต้องไปแต้มสีดำนิดนึง พอดีมันน่าจะขูดหรือเปล่านะ มันน่าจะขูดนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะยังไงก็ต้องใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ นี่ใส่อย่างนี้ เพราะคงไม่ได้เอามาถือเล่นนะครับ ก็ใส่ไว้มันก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หมดจริงๆแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังสรุปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ผมไปฟังโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว shf Figuarts นะครับ Kamen Rider Ichigata ตัวนี้นะครับ ก็ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่สวยมากนะครับ คือซีรีส์เนี้ยแม่งทำสวยทุกตัวจริงๆนะครับ คือถ้าเริ่มเก็บตั้งแต่ตัวแรกแล้วอ่ะ คือยังไงก็ควรเก็บให้ครบอะซีรีส์ซีรีส์นี้นี่คือแบบควรเก็บให้ครบทุกตัวจริงๆ คือตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น ตัวของในภาค The Movie นะครับ ก็ เป็นหนึ่งตัวที่ดีไซน์สวยแล้วก็แปลกมาก คือใครที่แบบสายโชวะอยู่แล้วนะครับ เก็บตัวนี้ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มีกลิ่นอายของอิจิโกะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในส่วนของหน้าเนี่ยยิ่งใช่เลยดวงตานี่ อิจิโกะชัดๆนะฮะ ก็ตัวนี้ถึงแม้ว่าอุปกรณ์มันจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่จุดขยับเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ คือใครเน้น action เนี่ย ตัวนี้เลยจุดขยับเนี่ยไม่ไม่มีที่ติเลยก็ว่าได้นะครับ คือตัวนี้นี่แบบ คุ้มค่าจริงๆนะครับ ตัวนี้นี่และยิ่งใครที่มีตัวของ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ก็ เอาตัวนี้ไปเพิ่มได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่ปรับกันนะ มันหมายถึงว่าแบบมันเป็นคู่กันอะเออ อารมณ์คล้ายๆแบบ double อะมีไซโคนก็ต้องมีโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับผมอ่า ก็หลักๆประมาณนี้ครับ ตัวนี้ราคาที่ญี่ปุ่นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ราคาขึ้นนะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปถึงแบบราคาเท่าญี่ปุ่นนะ บ้านเรานี่อยู่ประมาณ สองพัน กลางๆ สองพัน ปลายประมาณเนี้ยนะผมก็ยังไงลองตามหาตามกลุ่มดูนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวมันจะมีก็ตอนนี้ของซีรีส์ Zero One เนี่ยจะเหลืออีกตัวเดียวก็คือเป็นตัว Real Rising Hopper นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบ อ่าไม่เชิงรีวิวนะ อาจจะเป็นการเปรียบเทียบซะมากกว่านะ เพราะว่ารีวิวเนี่ย อย่างที่บอกเคยส่งให้พี่มอนรีวิวไปแล้วนะครับ ในช่องเอ่อทอยมอนนะครับ ก็ยังไงไปดูกันได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ เอามาเปรียบเทียบแล้วกันว่ามันแตกต่างกับตัว Rising Hopper ยังไงบ้างนะครับ ก็ นะ ก็เดี๋ยวทำสำหรับวันนี้ขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าเลยนะครับ ก็จะพยายามรีบทำออกมานะ เพราะช่วงนี้ก็เอาตรงก็คือว่างนะ ช่วงนี้ว่างมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีของเข้าอีกนะครับ ก็จะได้ทำคลิปทันนะผม ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่มาเนี่ย ทุกคนจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะฮะ ก็ แล้วก็ที่เออแล้วก็อย่าลืมไปกดเพจด้วยนะ ผมมีเพจด้วยเพจเออแต่ว่าในเพจมันจะเป็นภูมิทอยรีวิวนะ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็กลับมาอัพแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพไปก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับ Rider Ichigata Rockinghopper ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละ ชูบ